คลิปนี้พาทุกคนมาส่องเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะ น่ารักดักมากค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่าของเราได้มีการลงรูปภาพคู่กับคุณโกยุนจองในช่วงงานภาพยนตร์นานาชาติปูซานนั่นเอง ที่น้องลิซ่าเข้าร่วมเป็น guest สุดพิเศษ ในพิธีการเปิดค่ะล่าสุดก็มีการเปิดเผยค่ะ บอกว่าลิซ่านี่บอกว่าเธอเป็นแฟนของคุณโกยุนจอง และก็อยากถ่ายรูปด้วยค่ะ เธอกลายเป็นแฟนหลังจากที่ดูเรื่อง Alchemy of Souls หรือว่าเรื่องเล่นแร่แปรวิญญาณค่ะ แล้วก็ชอบเธอมากขึ้นหลังจากดูเรื่อง Resident Playbook หรือว่า Playbook ชุดกาว แล้วก็ได้ถ่ายรูปภาพด้วยกันค่ะหลังจากงานภาพยนตร์นานาชาติปูซานนั่นเองนะ ดีงามหนักมากเกาหลีก็คือโดนคุณจุนยองตกเรื่องเดียวกับน่าจะหลายๆคนนะคะ ที่โดนตกด้วยเช่นกันค่ะซีรีส์ของพี่เขาประทับอกประทับใจใช่ไหมคะเนี่ยต่อมาค่ะล่าสุดยังมีบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับแบรนด์พิพัชรา ก็คือคุณ CK ค่ะมีการสัมภาษณ์เจ้าของแบรนด์พิพัชราและก็น้องลิซ่านั่นเองนะ ก็จะเป็นคำถามประมาณว่าคุณ CK ถามว่าทำไมถึงทำให้ลิซ่าใส่แบรนด์พิพัชรา ก็คือคุณเพชรนี่ค่ะก็ได้เล่าว่าพี่แนน ก็คือสไตลิสต์ส่วนตัวของน้องลิซ่าก็โทรมาหาเพชรว่าเพชรเนี่ยมี Infinitude สีทองไหมประมาณนี้นะคะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะต้องใช้ในอีก 7 วัน แล้วก็ตอนที่เขาโทรมาหาบอกว่าอยากได้ Infinitude สีทอง แล้วก็คุณ CK ค่ะก็ถามว่า และตอนที่เขาโทรมาบอกว่าอยากได้ Infinitude สีทอง รู้ไหมว่าคือลิซ่านะคะ คุณพี่เพชรก็บอกไม่รู้ค่ะ คือตอนนั้นนะคะ ในวันที่พี่แนนโทรมา เพชรก็ถามว่าเขาสวดทรงประมาณไหน แล้วก็บอกว่าอยากได้เสื้อแขนยาว อยากได้สีทองนะ อยากได้กระโปรงสั้น เพชรก็เลยถามไปตรงๆเลยว่า อุ้ยพี่แนนคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมว่าแบบมันคือน้องลิซ่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกมาว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปหาที่ออฟฟิศแล้วกันนะ แล้วพี่ CK นะคะก็ถามว่า Stylist Request หรือว่า Lisa Request คุณเพชรก็บอกไม่รู้เลยค่ะ เพชรพูดตรงๆนะ คือเพชรรู้สึกว่าเพชรไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าด้วยระยะเวลาการทำงานมัน only 7 day ใช่ไหมคะ และปกติเวลาที่เราจะทำ Infinite Shoot ชุดหนึ่งเนี่ยค่ะ อย่างน้อยก็แบบ 3-4 อาทิตย์ที่มันจะทำให้ได้ full look แบบนั้นด้วยสีด้วยนะคะ แล้วก็วันที่น้องเขาใส่ตอนแรกมันมีคนส่งมาให้เพชรตั้งแต่กลางคืนแล้วก็แบบว่าเฮ้ยน้องเขาไป F1 นะ มีชุดเพชรไปที่งานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีคนแชร์มาเต็มเลยแบบเยอะมากๆว่าแบบเฮ้ยเห็นหรือยังแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบในที่สุดมันก็เกิดขึ้นนั่นเองนะ คือแบบเฮ้ยดีใจมากๆ ตอนนั้นก็คือความระดับดีใจเนี่ยเพชรก็คือร้อยเต็มไปแล้วว่าแบบเฮ้ยน้องเขาใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยค่ะ ตอนนั้นเพชรก็เลยคิดว่า เอ๊ะ แต่มันเนี่ยมันจะมีน้องลิซ่ากับอีกเซเลบริตี้คนอื่น ที่เราเห็นรูปเนาะเราก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวเราจะแชร์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน้องเขาใส่แล้ว แต่ปรากฏณวินาทีตอนนั้นประมาณแบบ2โมงเย็นหรือว่า3โมงเย็นนี่แหละลิซ่าเขาน้องเขาลงเอง น้องเขาลงแบบลงเองอะค่ะแล้วเพชรก็รู้สึกว่าตอนนั้นคือเพชรแบบเพชรออกไปยืนเงียบๆคนเดียว แล้วเพชรก็รู้สึกแบบว่านี่มันมากเกินไปแล้ว ที่จะจัดการกับความรู้สึกนี้ได้นะคะ แล้วแบบรู้สึกแบบดีใจ มากๆจริงๆ แล้วคุณ CK ก็บอกว่าผมมั่นใจเลยว่าขายหมด คุณเพชรก็บอกว่าขายหมดหมดทุกอย่างในร้านค่ะ แล้วก็บอกว่าที่ตกใจที่เพชรบอกเพชรไม่ได้ plan มันก็เลยแบบมันมีทุกอย่างในร้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Infinite ชุดอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับ Infinite ด้วยค่ะ ทุกอย่างเลยขายหมดนั่นเองนะทุกคน โอ้โห นี่คือเป็นบทสัมภาษณ์ดีๆนะคะ ซึ่งคุณ CK สัมภาษณ์ที่เพชรค่ะเจ้าของแบรนด์พิพัชรานะคะชุดที่น้องลิซ่าใส่ไป F1 โมนาโกนั่นเองที่บอกเลยว่าแตกแตนหนักมากค่ะสำหรับงานนั้น ได้ฟังแล้วก็รู้สึก happy จังเลยค่ะทุกคน ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะนำมาฝากเช่นกัน แล้ววันนี้ค่ะกับการเดินทางของน้องลิซ่าจากสนามบินอินชอนเพื่อเดินทางไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคซึ่งแฟนๆที่ไปหาน้องลิซ่าแล้วก็เจอน้องลิซ่าด้วยตาเนื้อนี่บอกว่าน้องลิซ่าสวยน่ารักมาก แล้วก็เป็นคนที่ธรรมชาติสูงมากๆเลยนะคะ มีโมเมนต์หลากหลายที่แอดได้นำเสนอไปบ้างแล้วค่ะ มีการขิง iPhone 17 ด้วยนะคะแม่โคตรพีซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับเต้าลิส